SMG News
ปิดฉากอย่างสวยงามกับเวที SMG Singing Contest สองพันยี่สิบสาม Mövenpick Siam Hotel Na Jomtien Pattaya แจกสิทธิพิเศษเฉพาะพนักงานกลุ่มสยามกลการ ขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นจนวินาทีสุดท้ายสำหรับเวทีการแข่งขันประกวดร้องเพลงครั้งยิ่งใหญ่ครั้งแรกของกลุ่มสยามกลการกับ SMG Singing Contest สองพันยี่สิบสาม ที่ได้จบลงเมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมา หลังเปิดโอกาสให้พนักงานกลุ่ม Siam Motors Group ที่มีความฝันด้านการร้องเพลง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนจาก สามสิบสาม บริษัท มาร่วมกันแข่งขันโชว์ความสามารถและศักยภาพของตัวเอง จนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ สิบ คนสุดท้ายในที่สุดก็ได้ผู้ชนะเลิศบนเวที คือคุณนวพลรอดสมจิต จากบริษัทสยามไดกินเซลจำกัด รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง คือคุณนิสาชนจันทรามาลา จากสยามแอทสยามดีไซน์โฮเทลแบงคอก รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง และ Popular Vote คือคุณจิรายุทธหมุนวง จากบริษัท เอ็กซ์ ดี ประเทศไทยจำกัด โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณประกาศสิทธิ์พรภา กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามกลการจำกัด เป็นผู้มอบรางวัลให้แก่ผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้อีกด้วย Mövenpick Siam Hotel Na Jomtien Pattaya แจกสิทธิพิเศษเข้าพักวันธรรมดาราคาดีๆ เฉพาะพนักงานกลุ่มสยามกลการ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น เลือกโปรพิเศษเลย โปรสำหรับครอบครัว Family Happiness ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสุทธิต่อคืน สอง ห้อง เมื่อเข้าพักห้องดีลักซ์วิวทะเล เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสุทธิต่อคืน สอง ห้อง เมื่อเข้าพักห้อง Family วิวทะเล และห้องดีลักซ์วิวทะเล ฟรี พิซซ่าริมทะเล หนึ่งถาดต่อคืนสำหรับ สอง ห้อง โปรสำหรับคู่รัก Couple-cation ห้อง Executive Suite เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสุทธิต่อห้องต่อ สอง คืน รวมอาหารเช้า และสิทธิในการเข้าใช้บริการ Club Lounge หรือจะเลือกโปรสำหรับกลุ่มเพื่อน Reunion ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทสุทธิต่อคืนสำหรับการเข้าพัก สาม ห้องดีลักซ์วิวทะเล ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาท สุทธิต่อคืนสำหรับการเข้าพัก สี่ ห้องดีลักซ์วิวทะเล ราคา สองหมื่น บาท สุทธิต่อคืนสำหรับการเข้าพัก ห้า ห้องดีลักซ์วิวทะเล พิเศษไปอีกรับส่วนลดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาโปรโมชั่น หรือเลือกรับโปรโมชั่นอื่นที่โดนใจคุณ สนใจติดต่อฝ่ายสำรองห้องพักตั้งแต่เวลา เก้าโมง ถึง หกโมงเย็นทุกวัน โทร ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เจ็ด แปด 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 แปด